อ่อนเพลีย พักผ่อนน้อย เป็นหวัดบ่อย ภูมิแพ้ถามหา ลองตัวนี้เลยเบต้ากลูแคนจากยัวช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน คลิปนี้มี Give away เบต้ากลูแคน 2 กระปุก ติดตามกติกาได้ในท้ายคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ เภว๊าวความรู้คู่สุขภาพนะคะ ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน ทั้งฝุ่น 2.5 PM ไวรัสหวัดโควิด -19 หลายๆคนก็คงกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ช่วยในเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกันกัน ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามินดี ซิงค์หรือว่ากรดโอเมก้า 3 แต่ว่าบางคนที่กินวิตามินเหล่านี้แล้วก็ยังมีอาการเป็นหวัดอยู่บ่อยๆ หรือว่าเป็นภูมิแพ้อยู่บ่อยๆ ก็อยากจะแนะนำให้ลองเสริมด้วยตัวเบต้ากลูแคนดูนะคะ ตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยในเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกัน ทีนี้ตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาก็มีหลายแบบ เราควรจะเลือกยังไง แล้วเขาช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราได้ยังไง วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ ตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยก็คือกลุ่มของสารคาร์โบไฮเดรตที่มีโครงสร้างเป็นโมเลกุลของน้ำตาลกลูโคสเรียงแล้วก็เชื่อมต่อกัน ซึ่งโครงสร้างที่ออกฤทธิ์ได้ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างเบต้า 1316 ดีกลูแคน โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็มักจะพบได้ในอาหาร เช่นข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ข้าวโอ๊ต เห็ดกระดุม เห็ดหอม นอกจากนี้แล้วก็ยังสามารถพบได้ในราแบคทีเรีย แล้วก็ยีสต์บางชนิด โดยเฉพาะยีสต์ Saccharomyces cerevisiae ซึ่งยีสต์ชนิดนี้เขาก็มักจะนำมาทำเป็น nutritional yeast ตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาก็กระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ให้ช่วยจดจำเซลล์มะเร็ง หรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย นอกจากนี้แล้วเขาก็ยังเป็นพรีไบโอติกที่เป็นอาหารของเชื้อจุลินทรีย์ประจำถิ่นในร่างกายของเราทำให้เชื้อจุลินทรีย์ประจำถิ่นในร่างกายของเราทำงานได้ดีขึ้น ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกับภูมิคุ้มกันกันก่อนนะคะว่าคืออะไร ภูมิคุ้มกันคือเซลล์เม็ดเลือดขาวที่คอยปกป้องร่างกายจากสิ่งแปลกปลอม และทำลายเซลล์ที่ผิดปกติที่เกิดขึ้นในร่างกาย เซลล์เม็ดเลือดขาวมีหลายชนิด แต่ละชนิดก็จะมีหน้าที่แตกต่างกัน เมื่อร่างกายได้รับสิ่งแปลกปลอม เซลล์เม็ดเลือดขาวก็จะจับกิน หรือทำลายสิ่งแปลกปลอม เรียกว่าภูมิคุ้มกันแบบไม่จำเพาะ และมีบางส่วนเอาตัวอย่างไปแจ้งที่ต่อมน้ำเหลือง ให้ต่อมน้ำเหลืองสร้าง B เซลล์และ T เซลล์ให้ไปช่วยกำจัดและจดจำเซลล์ที่ผิดปกติ เมื่อกลับมาอีกก็จะช่วยกำจัดได้ทันที เรียกว่าภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะ หลังจากที่กินเบต้ากลูแคนเข้าไปแล้ว ร่างกายก็จะดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็ก จับกับตัวรับเดกติน 1 บนกลุ่มเซลล์เม็ดเลือดขาว ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวสมบูรณ์แข็งแรงขึ้น ส่งผลให้จับกับสิ่งแปลกปลอมและทำลายเชื้อโรคได้ดีขึ้น ก็เปรียบเสมือนกับว่าตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาก็ไปใส่แว่นขยายแล้วก็ติดอาวุธให้กับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานั่นเอง มีรายงานพบว่าเบต้ากลูแคนที่มีโครงสร้างเบต้า1316 ดีกลูแคนเป็นโครงสร้างที่มีคุณสมบัติต้านมะเร็งที่ดีที่สุด และพบว่าคนที่ได้รับเคมีบำบัดหรือรังสีบำบัดพร้อมกับรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบต้ากลูแคนจะช่วยลดการกดภูมิคุ้มกัน และช่วยทำให้จำนวนเซลล์ของเม็ดเลือดขาวกลับมาได้เร็วขึ้น นอกจากนี้แล้วพบว่าตัวเบต้ากลูแคนช่วยทำให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลจากอาหารเข้าสู่กระแสเลือดช้าลง ทำให้รักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ โดยใช้ร่วมกับยาลดระดับน้ำตาลในเลือด และเมื่อรับประทานเบต้ากลูแคน 3-15 กรัมต่อวัน สามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ดีพอๆกับการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ตัวเบต้ากลูแคนนอกจากจะมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ พบว่าในคนที่มีภาวะติดเชื้อที่ปอดหลังจากที่กินเบต้ากลูแคน 1316 ที่สกัดได้จากยีสต์ไปแล้ว 6 เดือน มีการลดลงของเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เป็นตัวบ่งชี้ของภาวะอักเสบในปอด และเมื่อร่างกายได้รับเชื้อโควิด-19 ตัวเบต้ากลูแคนเขาก็จะไปกระตุ้นการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว เพิ่มความสามารถในการจับกินเชื้อไวรัส เนื่องจากว่าตัวเบต้ากลูแคนเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่มีคุณสมบัติที่หลากหลาย ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ เป็นพรีไบโอติก สามารถกินตัวเดียวหรือว่ากินร่วมกับวิตามินตัวอื่น ตัวเบต้ากลูแคนก็จะเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนที่ต้องอ่านหนังสือดึกๆ วัยทำงานพักผ่อนน้อย คนที่ได้รับเคมีบำบัด รังสีบำบัด คนที่มีภาวะภูมิแพ้หอบหืด หรือว่าคนที่ต้องการหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เพื่อที่จะเสริมภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองก็สามารถรับประทานตัวนี้ได้ เวลาเลือกตัวเบต้ากลูแคนก็แนะนำให้เลือกตัวที่สกัดจากยีสต์ Saccharomyces cerevisiae พยายามเลือกตัวที่มีความบริสุทธิ์สูงที่สุด จากแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือ แล้วก็เทคโนโลยีสกัดที่ได้รับการจดสิทธิบัตร และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องผ่านการรับรองจากอย.ไทย ตัวเบต้ากลูแคนจากยัวเขาก็จะมีโครงสร้างเป็นเบต้า1316 ดีกลูแคนซึ่งเป็นโครงสร้างที่ดีที่สุดในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน สกัดได้จากยีสต์ Saccharomyces cerevisiae นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีความบริสุทธิ์สูงถึง 91% ซึ่งถือว่ามีความบริสุทธิ์สูงมากในท้องตลาด ตัวนี้เขาจะมาในรูปแบบแคปซูล พกพาง่ายกินง่าย แล้วก็ได้รับการจดสิทธิบัตรทั้งในยุโรปแล้วก็อเมริกา ตัวเบต้ากลูแคนก็ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาของอเมริกาว่ามีความปลอดภัย โดยปกติแล้วเบต้ากลูแคนที่สกัดได้จากยีสต์ก็จะแนะนำให้กินอยู่ที่ 250 ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน ตัวเบต้ากลูแคนของยัวเขาก็จะอยู่ที่ 300 มิลลิกรัมต่อแคปซูล ก็แนะนำให้กินวันละ 1-4 แคปซูล ก่อนอาหารครึ่งถึง 1 ชั่วโมง หรือหลังอาหารประมาณ 2 ชั่วโมง ผู้ป่วยมะเร็งแนะนำ 40-50 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม หรือประมาณ 8-12 แคปซูลต่อวัน เบต้ากลูแคนของยัว 1 กระปุกก็จะมี 60 แคปซูล 1,300 บาท ถ้าเทียบกับจำนวนมิลลิกรัมต่อกระปุก และความบริสุทธิ์ของเบต้ากลูแคนก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ถ้าใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามเว็บไซต์ Facebook หรือว่า LINE @yourofficial หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะ สุดท้ายแล้วนะคะ ภูมิคุ้มกันหรือว่าภูมิต้านทานในร่างกายของเราเนี่ยก็จะแข็งแรงในช่วงอายุ 20 ปี เราก็จะค่อยๆลดลงตามอายุที่เพิ่มขึ้น การใช้ชีวิตความเครียดสารเคมี หรือว่าการรับประทานอาหาร ก็จะส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของเรา ร่างกายของเราเนี่ยก็จะเกิดเซลล์ที่ผิดปกติหรือว่าเซลล์มะเร็งได้ตลอดเวลา ซึ่งในภาวะปกติร่างกายของเราสามารถกำจัดเซลล์มะเร็งหรือว่าเซลล์ที่ผิดปกติออกไปได้ แต่ว่าถ้าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราลดลง ก็จะไม่สามารถกำจัดเซลล์ที่ผิดปกติออกไปได้หมด ก็จะทำให้เกิดเป็นโรคต่างๆ ดังนั้นการเลือกรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีเบต้ากลูแคนก็จะทำให้เราได้รับปริมาณเบต้ากลูแคนที่เพียงพอต่อวัน แต่ที่สำคัญก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ ลดความเครียด แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะ คลิปนี้มี Give away เบต้ากลูแคน 2 กระปุก กติกาก็คือกดติดตามช่อง YouTube Bhaewow กดไลค์คลิปนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปว่าตัวเบต้ากลูแคนช่วยเรื่องอะไร ประกาศผลใน description box ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ